นี้พาไปชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะ ไปดูบรรยากาศที่พ่อเมืองพิษณุโลกค่ะ พาเราไปชิมส้มตำท่าเสด็จค่ะ นี่เป็นร้านเด็ดในตำนานอยู่คู่เมืองพิษณุโลกยาวนานกว่า 20 ปี ที่สำคัญนะคะ เป็นร้านของนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดัง แถวหน้าของเมืองไทยด้วย คุณปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นั่นเองค่ะ มาแล้วค่ะสายแซ่บเมืองสองแควไม่มีใครที่ไม่รู้จักร้านส้มตำท่าเสด็จค่ะ ที่อยู่คู่จังหวัดพิษณุโลกมานานกว่า 20 ปี หากสังเกตในร้านนะคะ เราก็จะเห็นภาพของนักร้องดัง คุณปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์วางประดับไว้ตามมุมต่างๆของทางร้าน อาจจะทำให้ลูกค้าใหม่สงสัยว่ามีภาพนักร้องดังมาอยู่ในร้านได้อย่างไร ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราก็ได้รับคำตอบยืนยันมาว่าร้านนี้ ก็เป็นของนางสมพรคัมภีร์ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณปูพงษ์สิทธิ์นั่นเองค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่า ตัวเองมีลูกทั้งหมด 3 คนค่ะ ก็คือคุณปูพงษ์สิทธิ์เป็นลูกชายคนเล็ก ครอบครัวเนี่ยเป็นคนจังหวัดหนองคาย แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อปี 2545 จึงมาเปิดร้านส้มตำท่าเสด็จร้านนี้คำว่าท่าเสด็จค่ะ เป็นชื่อแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดหนองคายอะค่ะ ภายในร้านก็มีเมนูอาหารนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เป็นสูตรของชาวหนองคายรับประทานกันด้วย โดยทางร้านเน้นคัดสรรเนื้อล้วนๆ รสชาติไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมค่ะการันตีได้จากลูกค้าที่มาอุดหนุนว่ากลมกล่อมจริงๆ จ่ายในราคาหลักสิบราคาสบายกระเป๋ามาก เริ่มต้นที่ 40-60 บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีลูกค้าค่ะ ทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำค่ะ มาอุดหนุนไม่ขาดสายหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยคุณผู้ชม มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นายรณชัยจิตวิเศษ ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณปูพงษ์สิทธิ์นี่แหละค่ะ แวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำเลย ลูกค้าบางส่วนที่เข้ามารับประทานนะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปนะคู่กับภาพถ่ายของคุณปูพงษ์สิทธิ์ที่จัดมุมไว้ภายในร้านแบบนี้ แล้วก็บางครั้งที่คุณปูพงษ์สิทธิ์มาพักผ่อนอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ก็มักจะมาเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าด้วยตัวเองอีกด้วย ถ้าใครโชคดีก็ได้เจอพี่ปูกันนะคะ เห็นแบบนี้แล้วใครที่ต้องการลิ้มลองนะคะ ความแซ่บนะคะ ของเมนูภายในร้านส้มตำท่าเสด็จก็แวะมาได้เลยนะคะ ร้านส้มตำท่าเสด็จอยู่ริมถนนสนามบินซอย 15 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ร้านหยุดเฉพาะวันพุธที่เหลือเปิดหมดเลย เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งยาวไปจนถึง 5 โมงเย็น โอ้โห แต่ละเมนูนี่เต็มโต๊ะแล้ว เข้าปากเข้าไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ เห็นแบบนี้แล้วหิวหิวจังเลยค่ะ ก็ไปอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ